กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการจับตาประเทศไทยนะคะการอภิปรายไม่ไว้วางใจมีเมื่อไหร่ไม่รู้แหละแต่ที่รู้มีทีมองครักษ์ปกป้องนายกเรียบร้อย
เห็นว่ามีการเปลี่ยนชื่อเหรอตั้งชื่อเหรอ
ค่ะเขาบอกอย่าเรียกองครักษ์ให้เรียกว่า PTP Academy
โอ้โห
คืออะไรนะ
เพื่อไทยปาร์ตี้
อ๋อเพื่อไทยปาร์ตี้
นะ PTP นะ
ค่ะ
เราจะไปคุยกับท่านรองประธานวิปรัฐบาลนะครับสสหลายสมัยจากอีสานนะครับสุรินทร์ใช่ไหม
ค่ะ
นายครูมานิตชื่อครูมานิตนะ
ค่ะ คุณครูมานิตสั่งพุ่มตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมิวครับสวัสดีครับคุณสำราญยอดเพชรครับผมครูมานิตผู้แทนเมืองสุรินทร์ครับพรรคเพื่อไทยครับ
ครับ ตกลงในชื่อนายครูมานิตนะไม่ใช่ครูนะเคยเป็นครู
ครับไม่ได้เป็นครูเมื่อก่อนเป็นครูครับ
เข้าใจ
มาเป็นผู้แทน
ตอนหลัง
ครับ
คุณครูมานิตขา PTP Academy เนี่ยคืออะไรคะ
คือทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยผมไม่ได้เข้าใจอะไรสักเรื่องแต่รู้แต่ว่า <laughs> กระบวนการการอภิปรายในสภาเนี่ยมันแน่นอน มันมีฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล อำนาจในการยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นอำนาจของฝ่ายค้านตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 151 รัฐธรรมนูญปี 2560 ทีนี้คนจะมาเรียกบางรายการไปออกว่าถ้าใครลุกขึ้นประท้วงครั้งละหมื่นเนี่ยโดยเฉพาะอดีตคนที่เป็นผู้แทนเนี่ย คุณสำราญเชื่อไหมว่าผมรับไม่ได้เลย
ครับ
คือถ้าคุณสำราญพูดที่ผมรับได้นะ คุณมิ้วพูดที่ผมรับได้นะ แต่คนที่เป็นอดีตผู้แทนแล้ววันนี้ไม่ได้เป็นผู้แทนเนี่ย เขาเรียกไอ้พวกไอ้ข้างโรงข้างศาลหรือข้างสภาเนี่ยมาพูดมันทำลาย เขาเรียกมันทำลายองค์กรเดียวกัน ซึ่งกระบวนการการค้านเนี่ยการติงเนี่ยมันแน่นอนที่สุด ทุกยุคทุกสมัยคือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยที่เขาตั้งอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาด่าเตลิด
ครับ
ผมใช้คำว่าด่านะครับเพราะคำว่าอภิปรายนี่ก็คือการยกสมมุติฐานการตั้งข้อกล่าวหาอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ถ้ามันเป็นข้อจริงเขาก็ฟังแต่เกิดข้อไม่จริงอย่างเนี้ย ผมยกตัวอย่างวันนี้เรื่องปัญหาที่จะเข้าในสภาแน่นอนที่สุดก็คือเรื่องปุยนี่
ครับ
ไอ้ไก่คลานต้องด่าเรื่องสิทธิมนุษยชนนู่นนี่นั่นแต่ผมถามว่าประเทศอื่นทำไมเขาไม่เอาไปอ่ะ และประเทศไทยเอามาไว้เป็นปีแล้วเนี่ยคุณสำราญนึกออกไหมเวลาญัตติเรื่องขยะเข้าในสภาเนี่ย ผมไม่เห็นจังหวัดไหนมันประกาศออกมาเลยว่าจังหวัดไหนว่าจะเอารับขยะทุกจังหวัด
โอเค
แต่ว่าเวลาอภิปรายเนี่ยดีนักดีหนาว่าขยะมันเป็นเรื่องของเศษวัสดุที่ไม่ดีส่งกลิ่นไม่น่าแต่ไม่มีใครรับ
ขอโทษคุณท่านครูมานิตครับขอนิดเดียวตอนนี้ตกลงครูมานิตก็เป็นหนึ่งในทีมเขาเรียกว่าเป็นแถวหนึ่งมีแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวหนึ่งคือเก๋าเกมรุ่นลายคลามหน่อยอย่างครูมานิต อย่างคุณสุทินคลังแสงอย่างคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ค่ะ
อันนี้จริงใช่ไหมครับมีการหารือกันแล้วใช่ไหมประชุมกันแล้วใช่ไหม
ครับ คือไม่ได้หารืออะไรกันหรอกครับไม่ต้องหารือกันเราต้องทำหน้าที่นั่งอยู่ในสภาแต่อะไร ที่มันไม่ถูกต้องคุณสำราญแล้วยิ่งรุ่นแบบผมอย่างเนี้ย
ครับ
คุณสุทินอย่างเนี้ย
อ่า
คุณหมอชลน่านอย่างเนี้ยเราลุกขึ้นโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยมันยิ่งอายสังคมอายชาวบ้าน
ครับอืม
ถูกไหมครับแบบคุณสำราญเนี่ยวันนี้คุณสำราญก็เป็นสื่อรุ่นใหญ่แล้วนี่
ฮะ ฮะ
เขาไปทำอะไรที่มันไม่ใช่มันก็อายแต่ว่าแน่นอนที่สุด บางทีคุณพูดโดยไร้ความรับผิดชอบ
ฮะ
คุณพูดโดยที่ว่าทำให้สังคมมันสับสนเนี่ย วันนี้อย่างยกตัวอย่างว่าการอภิปรายครั้งนี้คุณแพทองธารเนี่ย เขาก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่พหูสูตรมันก็คนเรามันต้องมีส่วนบกพร่องว่าแต่หนึ่งเขายังเข้ามาเป็นนายกแค่6 เดือน
อืม
งบประมาณยังไม่ผ่านมือเขาแม้แต่ปีเดียว
อืม
เขาจะใช้งบประมาณที่อนุมัติโดยในสมัยของคุณเศรษฐา ทีนี้คุณก็มาใส่เอาปุ้ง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  ใช้คนคนเดียวเกี่ยวหญ้ามาทั่วทุ่งบำรุงเมืองให้เป็นเสร็จภายใน 2-3 วันเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้ พวกผมก็ไม่ใช่ถึงว่าประท้วงเพียงแต่ลุกขึ้นมาชี้แจง ลุกขึ้นมาทำความเข้าใจกับสาธารณชนว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้
ทีนี้ท่านคุณมานิตครับ
มันก็เท่านั้นเองมันเป็นความสวยงามอ่ะ
ครับคุณมานิตครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อาจจะเกินเลยไปบ้างก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าเที่ยวนี้องครักษ์เพื่อไทยจะมากเป็นพิเศษเพราะนอกจากอภิปรายท่านนายกแล้วนี่ยังอภิปรายพาดพิงถึงคุณพ่อท่านนายกด้วยคือท่านคุณทักษิณชินวัตรอันนี้เป็นไปได้ไหมครับ มันจะร้อนแรง
คือคุณสำราญเรื่องการอภิปรายไปถึงท่านนายกทักษิณเนี่ย คุณเราก็จะดูในแง่ของการอภิปรายในมุมไหน
อ่า
แต่ถ้ามุมเอาคนนอกเนี่ยมาอภิปรายในสภาโดยไม่มีความจำเป็นเขาไม่มีโอกาสมาชี้แจงเลยเนี่ยจะทำไง
อืม
ก็บังคับมันเขียนไว้เนี่ยแบบผมอยู่ๆผมไปอภิปรายคุณสำราญเนี่ย
ฮะ
คุณสำราญไม่ได้อยู่ในสภาเนี่ยอย่างนั้นก็ต้องมีคนมาช่วยคุณสำราญหรือถ้าไม่มีคุณสำราญคุณสำราญก็ต้องไปฟ้องเอาแต่คุณทักษิณแน่นอนที่สุดมีความผูกพันกับพวกผมโดยเฉพาะรุ่นพวกผมนี่รุ่นนกแลปี 2544 เนี่ย มีความผูกพันฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาแน่ถ้าคุณอภิปราย แบบที่ไปใส่ร้าย
ครับ
ไปกล่าวเท็จ นะครับมันก็ต้องทำความชี้แจงกันหน่อยหนึ่ง
ฮะ กลัว
ซึ่งผมคิดว่าวันนี้สังคมในเมืองไทยเนี่ย มันเห็นกันชัดเจนแล้วแหละ เรื่องทุกเรื่องเนี่ยผมมองว่าการอภิปรายครั้งนี้มันไวไปด้วยถ้าผมอยู่ฝ่ายค้านผมจะไม่อภิปรายนะครับ
อะไรอ่ะถ้างั้นถามซะเลย
ผมเก็บไว้ก่อน
คุณมานิตคิดว่าเป็นเพราะอะไรพรรคประชาชนถึงเลือกคุณอุ๊งอิ๊งคนเดียวเลยท่านนายกคนเดียวเลยไม่เลือก7คน 9คน
ถ้าเป็นผมผมไม่เลือกคุณสำราญสื่อหลายฉบับบอกว่าฉลาดผมมองว่าไม่ฉลาด
เหรอทำไมอ่ะ
ถ้าคุณเลือกแต่คุณอุ๊งอิ๊งนี่ทุกพรรคการเมืองเนี่ย จะต้องยกมือให้คุณอุ๊งอิ๊งทั้งหมด
อืม
เพราะเขาเป็นหัวหน้ารัฐบาล คุณต้องแยกสิอภิปรายพรรคนั้นคนพรรคนี้คนพรรคนี้คนมันก็จะทำให้ความสับสนในการบรรลุมติมันเป็นไปได้
บางคนเขาวิเคราะห์ว่าถ้าอภิปรายดีๆเผลอๆบางพรรคอาจจะงดออกเสียงนี่คุณ
มัน โน
มานิตบอกว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
ผมเป็นผู้แทนมาปี 44จนถึงวันนี้ผมอยู่ในการเมืองมา28
ฮะ
ปี
ครับ
คะแนนจะหลุดไปแล้วคะแนนนี่ผมยังเห็นยากเลยคุณสำราญ
โอ้ฟันธงว่างดออกเสียงนี่ชาติหน้าไปไหวก็ไม่เกิดว่างั้นเถอะ
ผมคิดแบบคุณสำราญพูดนะครับ
ไม่ผมถามว่าใช่หรือไม่
โดยมารยาท
<laughs> ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
โดยมารยาทโดยการเมือง
อ่า
แล้วทีนี้ในรัฐธรรมนูญเขาก็เขียนไว้ชัดเจนในข้อบังคับของเกณฑ์สมมติอภิปรายไปถึงกระทรวงที่คุณสำราญเป็นรัฐมนตรีอยู่
อืม
นายกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดให้คุณสำราญตอบ เพราะเขาไม่ได้รู้ดีดิ เรื่องพลังงานอย่างเนี้ย เขาต้องให้พี่ตุ๋ยตอบเขาจะรู้ดีถ้าพี่ตุ๋ยได้ไงพี่ตุ๋ยอยู่กระทรวงพลังงาน
เอาว่านายครูมานิตมั่นใจว่าแม้แต่เสียงเดียวก็มั่นใจว่าไม่กระเด็นไปไหนนะ ประมาณนั้น
นอกจากมันนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วติดเตียงมันมาไม่ได้
โอเคโอเคอันนั้นเข้าใจนะ
ครับ
โอเคก็แหมดูแล้วฟังตามนี้ไม่เห็นตื่นเต้นเลยทั้งนั้นเนี่ย
ผมเฉยๆเลยผมบอกว่ามันไวเกินไปมันต้องให้เขาทำงานก่อน
เหรอ
ให้เขาเห็นช่วงว่างมากกว่านี้ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงกำลังเริ่มสปีดนะปลาน
อืม
แล้วโควิดมันเจ็บมาแล้วช่วงนี้ เศรษฐกิจมันเริ่มผมเฉยๆมากเลยผมไม่เคยเฉยๆเที่ยวไหนเท่าเที่ยวนี้เลย
คุณมานิตประเมินพรรคประชาชนน้องๆต่ำไปหรือเปล่า
ผมประเมินไม่ต่ำหรอกผมประเมินให้ข้อเท็จจริงของเขาเพราะผมก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาผมก็ไม่ได้รังเกียจเขานะ
ครับ
ผมไม่ได้รังเกียจเขานะแต่ว่าวันนี้คุณจะไปเล่นงานท่านนายกนี่ผมยังไม่เห็นแผลนายก
อืม
ผมยังไม่เห็นแผลนายกที่มันเป็นแผลที่ทำให้บ้านเมืองมันเสียหาย
ครับ
แต่แผลที่เกิดขึ้นอาจจะนิดๆหน่อยๆที่ไปขวางตาของฝ่ายตรงข้ามอันนี้เป็นเรื่องปกติทางการเมือง
อ๋อ
สมัยนายกเศรษฐาคุณก็ไปวิจารณ์เขานุ่งกันใส่ถุงเท้าสีแดง
ครับ
อะไรมันก็เป็นเรื่องปกติพอสมัยอุ๊งอิ๊งนี่แต่งตัวสวยก็ผมถือว่าเป็นเรื่องความสวยงามในระบอบประชาธิปไตย
อืม ตกลงนี่
แต่มันยังไม่เห็นแผลที่ทำให้บ้านเมืองมันเสียหายไอ้คุณสำราญ
สุดท้ายแล้วนี่มีมติหรือยังว่าจะให้1 วัน 1 คืนหรือว่า2 วัน 1 คืน มีมติยัง
จะคุยกันวันนี้ครับเย็นๆจะคุยกันวันนี้ แต่ ไม่ได้ให้ไม่ต้องใช้เวลามากคุณสำราญอภิปรายคนเดียว
อืม
ถ้าคุณอยากอภิปราย 3-4 วันเนี่ยคุณต้องส่งมา5 คน 6 คน
อืม
ฝ่ายค้านเขามีหมัดเด็ดนะ
ไอ้นี่คนเดียวคุณก็เวียน
คุณครูมานิตคะ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำไม่กี่เรื่องหรอกครับไม่กี่เรื่องหรอกที่คุณจะอภิปรายเนี่ยผมรู้
แต่ว่าฝ่ายค้านเขา เห็นว่ามีหมัดเด็ดนะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเอาข้อมูลไปมอบให้ท่านไม่กังวลเหรอคะ
เออเออ
โอ้โห
อะโถ
ผมเห็นพี่เสรีวันนี้ผมเห็นพี่เสรีแล้วเนี่ยคนผิดหวัง คนผิดหวังทำด้วยโมโหทำด้วยโทสะ พี่เสรีด้วยความเคารพผมส่วนตัวเคารพกัน
ครับ
แก อยากมาเข้ามาเป็นผู้บริหารมีเสียงเดียวเนี่ยนี่คือความโทสะความโมหะ ความ
อืม เดี๋ยว
วันนี้เด็กมันปังนะวะครับ
ท่านฟ้องก่อนนะคุณมานิต <laughs> เดี๋ยวท่านเสรีฟ้องก่อนนะ
อะไรครับ แกพี่เสรีกับผมนับถือกัน
โอเคโอเค
ถ้าแกมาสัก 4-5 คนเนี่ยผมจะเสนอไอ้พรรคแต่งตั้งแกควบคุมกระทรวงทบวงกรม
ครับ
ใดๆสักกระทรวงแล้ว
โอเค
ผมเข้าใจในความผิดหวังของพี่เสรีเพราะพี่เสรีแกเป็นนักบริหารมาก่อน
ครับ
แต่ว่าวันนี้ ผมยังไม่คิดเลยว่าผมเรียกแกอานะ ผมเรียกแกอาผมนับถือแกแกวีรบุรุษนาแกนี่
ครับครับ
ท่านว่างๆสัมภาษณ์ก็ได้แกรักกับผมคุณสำราญ
โอเคเข้าใจเข้าใจครับครับทราบอยู่โอเคครับคุณมานิตครับกราบขอบพระคุณตามนี้ก่อนวันนี้ได้
ครับ ยินดีฮะยินดีครับคุณสำราญครับคุณเหนียวครับยินดีครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ประเด็นนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูมานิตสังพุ่มนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ไม่ต้อง
คะรองประธานวิปรัฐบาล
ก็ต้อง ดูแล้วไม่น่าตื่นเต้นในมุมของครูมานิตนะแต่บอกว่าพรรคประชาชนเที่ยวนี้เขาคงทำการบ้านมา
ใช่
มากกว่าที่เรานึก
อืม
เพราะไม่งั้นเขาก็ฆ่าตัวตายนะ
อืม
อภิปรายนายกคนเดียวต้องแม่นนะต้องเป๊ะ
ใช่
เพราะไม่งั้นเนี่ยคือเดิมพันตัวเอง
เพราะอย่าลืมว่าการอภิปรายนายกคนเดียวเนี่ยต่อให้จะบอกว่านายกกำกับดูแลทุกกระทรวง
ใช่
แต่มันก็จะไปเอาผิดเจ้ากระทรวงที่คุณคิดว่าทำผิดไม่ได้เลยนะพี่สำราญนะ
เออใช่ใช่
จะเสียของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่ะลุ้นกันลุ้นกัน
เมื่อกี้คุณครูมานิตบอกว่าท่านเป็นอะไรนะเป็นสสรุ่นนกแลเหรอ
นะ รุ่นนกแล
รุ่นนกแลคืออะไรคะ
ก็รุ่นโอ้ยรุ่นยังเด็กๆสมัยโน้นอ่ะ
สสนกแลคือส่งใครลงก็ได้อย่างงี้ป่ะ
ประมาณ กึ่งๆอย่างนั้นแหละ
<laughs>
ไม่มีเจ้าของสมัยโน้นนะ
ค่ะเติมเป็นเกรดการเมืองให้นะคะเอาล่ะท่านผู้ชมช่วงหน้าอย่าพลาดมีเรื่องของสัญญาณความขัดแย้งในพรรคร่วมเรื่องของ MotoGP ที่บุรีรัมย์เรื่องนี้เนี่ยมันแปลกๆเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เจาะลึก
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว